สำหรับคืนนี้นะครับรายการปฏิบัติธรรมที่บ้านนะครับก็จะคุยกันเรื่อง ของอานาปานสติเช่นเคยนะเรามาถึงจุดที่ จะได้รู้จักจิตที่ตั้งมั่นกันหลังจาก เมื่อ เสาร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะเราได้รู้จักกับวิตกะและวิจาระนะในการ รู้ลมหายใจนะอย่าง โดยอาศัยมือช่วยไกด์นะครับแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนเรา ใช้มือช่วยไกด์อีกแบบหนึ่งในแบบที่ ตั้งเป้าว่าจะ เลียนแบบผู้ที่ได้สมาธิแบบอุปจารสมาธินะครับแล้ว ซึ่งทำมาแบบอานาปานสตินะ ก็ ถ้าใคร ได้เกิดปิติได้เกิดสุข นะรู้สึกติดใจว่าเออทำสมาธิตอนนี้นี่ work นะอยากทำบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าทำแต่ละครั้งเนี่ยได้เนื้อได้น้ำนะได้ความสุขได้ความอิ่มใจ วันนี้ คาดหมายได้ว่า นะจะใช้มือช่วยไกด์อีกแบบหนึ่งอีกท่าหนึ่งนะที่ ช่วยส่งเสริมให้เกิดความรู้สึกถึงจิตที่ตั้งมั่นอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสนะครับว่า ทำจิตให้ร่าเริงทำจิตให้ตั้งมั่นนะ ก่อนอื่นใด ก็อยากจะขอ แสดงผลนะ ซึ่ง มีท่านหนึ่ง ได้ ช่วยกรุณานะส่งผลลัพธ์มานะ ผมไม่แน่ใจไม่ได้ถามไถ่ไว้ว่าอ่านว่าอ่านชื่อท่านว่าอะไรนะ น่าจะวิระธนัน นะบอกว่าหลังจากทำ อานาปานสติท่าที่หนึ่งท่าที่สองมานะครับแล้วก็ทำทุกวัน รู้สึกได้ถึงการไหลเวียนของ ลมในร่างกายดีขึ้นรู้สึกแข็งแรง นะคือปอดเนี่ยถ้าหากว่ามันได้อัดลมเข้าไปเยอะๆนะแบบถูกท่าถูกทางไม่เครียดนะครับไม่มีอาการเกร็งเนี่ยนะปอดจะแข็งแรงขึ้นอันนี้เป็นธรรมดานะที่รู้สึกว่าแข็งแรงเพราะว่าคนเราเนี่ยนะที่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกแข็งแรงไม่ใช่ที่กล้ามเนื้อนะแต่เป็นที่ปอดซึ่งรู้สึกว่าหายใจได้ดีหายใจเอาลมเข้าไปได้มากแล้วก็ ที่สำคัญคือ มาถูกจังหวะนะมามาถูกที่ถูกทางนะคือ ถูกฝาถูกตัวนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเป็นลมแบบที่อัดอัดอัดเข้าไปแล้วก็เสร็จแล้วเหนื่อยนะฮะจากการอัดลมนะแต่อันนี้เป็นการรู้จังหวะที่จะสูบลมเข้าแล้วก็ระบายลมออกอย่างถูกต้องนะปอดก็จะแข็งแรงเป็นธรรมดานะครับแล้วความรู้สึกที่มันเป็นไปโดยทั่วไปในชีวิตนะฮะก็จะเหมือนกับแข็งแรงขึ้นเป็นธรรมดาทีนี้ พวกเรานะหนึ่งหนึ่งนะพวกเราเนี่ยท่านนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าส่งกราฟมาให้ดูด้วย เพราะว่าถ้าเอาแค่ความรู้สึกอย่างเดียวเนี่ยมันบางที อาจจะมีความลำเอียงนะมีความเข้าข้างตัวเองว่าไอ้ไอ้ที่ทำทำไปเนี่ยอุตส่าห์ลงแรงลงทุนไปเนี่ยนะมันก็น่าจะ สดชื่นมันน่าจะดีขึ้นนะไออาจจะเข้าข้างตัวเองได้อันนี้ก็ ท่านก็เลยเอาผลนะครับที่เป็นกราฟนะเนี่ย เดี๋ยว ผลที่เป็นกราฟเนี่ยนะบอกว่า ไอตอนที่ทำท่าสองเนี่ยออกซิเจนในปอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบทั้งวันนะนี่เป็นกราฟที่ส่งมาให้ดูนะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับผมเองก็นึกไม่ถึงนะว่าเออมัน ตรวจค่าแบบนี้กัน ได้นะแล้วก็เอามายืนยันได้นะครับว่าเราปฏิบัติกันไปเนี่ย จะได้หรือไม่ได้อะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะอย่างน้อยที่สุดรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ต้องการมากเลยนะสุขภาพที่ดีนะในทั้งในแง่ของการ เผชิญหน้ากับโรคภัยไข้เจ็บนะที่ ยิ่งคนเราแข็งแรงมากขึ้นเท่าไหร่โอกาสที่ จะติดโรคเนี่ยมันก็ มันมีนะไม่ใช่ไม่มีนะแต่มันยากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดสุขภาพจิตนะครับคือพอปอดแข็งแรงเนี่ยสุขภาพจิตจะดีขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะคนที่ มีความรู้สึกว่าหัวใจแล้วก็ปอด แข็งแรงเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตออกมาจากข้างในแล้วไอ้ความรู้สึกเป็นสุขในชีวิตที่มันออกมาจากข้างในเนี่ยมันก็ปรุงแต่งใจให้เกิดความรู้สึกดีกับตัวเองนะมีกำลังวังชามีความรู้สึกพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาและที่สำคัญจะไม่เครียดกับอะไรง่ายๆเพราะว่า พอคนนะทำอานาปานสติเป็นนะครับเอาแค่ สองสาม ขั้นแรกที่ เราได้ทำกันไปเนี่ย มัน รู้จักความผ่อนคลาย รู้จักความสบาย อันเกิดจากตัวเองไม่ใช่เกิดจาก สถานการณ์ภายนอก แล้วถ้าหากว่าสถานการณ์ภายในมันดี สิ่งที่จะ มีตามมาก็คือ ความรู้สึกว่า เนื้อตัวผ่อนคลาย สบาย แล้วก็ไม่เห็นความจำเป็นว่าทำไมจะต้องไปเครียดหรือทำไมจะต้องไปเอาเรื่องภายนอกเนี่ยมาใส่ใจให้มันหนักอกนะฮะ พอ เนี่ยอย่างเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่า มีคนทำทำได้แล้วทำได้ดีเนี่ยนะพอพอเชื่อว่าทำได้ผลจริงตามทิศทางของอานาปานสตินะในที่สุดเราก็จะเกิดกำลังใจร่วมกันนะครับ อย่างที่ผ่านมาเนี่ย อ พอพูดถึงอานาปานสติ มันเป็นการคุยกัน ร่ำลือกัน ว่ามันยาก หรือกระทั่งบอกว่ายุคนี้ไม่มีใครทำได้แล้วล่ะ เพราะว่ายุคนี้มีแต่คนปัญญาทรามนะพูดตามใครก็ไม่ทราบนะคือ ก็ จริงๆทราบว่าใครนะแต่ว่าแต่ว่าคือก็ลือๆกันแล้วก็ เหมือนกับไม่มีข้อพิสูจน์อะว่า ไม่ไม่มีข้อพิสูจน์เป็นเป็นเปอร์เซ็นต์เอาสุ่มตัวอย่างมาคนที่หัดทำอานาปานสติอย่างถูกทิศถูกทางจริงๆเนี่ยนะกี่คนที่ทำแล้ว work กี่คนที่ทำแล้วเนี่ยสามารถเจริญสติต่อได้ แบบที่ พระพุทธเจ้าสอนนะ คือพอมีตำราเล่มใหญ่ นะแล้วเป็นที่เชื่อถือถือว่าเป็นคนโบราณที่ ก่อนหน้ายุคเรานะแล้วก็เป็นตำราเล่มใหญ่ที่ เอ่อ เหมือนกับเชื่อกันว่าท่านท่านรู้จริงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีการบอกว่าอานาปานสติเนี่ยคนยุคต่อไปเนี่ยทำไม่ได้หรอก เพราะว่า เอ่อไม่ไม่มีปัญญาเหมือนคนยุคพุทธกาลนะ นี่จริงๆแล้วเนี่ย อานาปานสติเนี่ยนะ ถ้าใครไปด้อยค่าถ้าใครไปทำให้เกิดความรู้สึกว่า ไม่น่าทำเนี่ยมันเท่ากับทำลายแก่นหรือว่าใจกลางของการปฏิบัติในพุทธศาสนาเลยนะ คุณดูเถอะว่าไปหาดูเลยไปอ่านดูเลยนะทั่วทั้งพระไตรปิฎกเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนอ่านท่านสอนทำสมาธิสอนให้เข้าสมาธิให้ถึงปฐมฌานได้เนี่ยนะ มีแต่อานาปานสติเท่านั้นที่ท่านตรัสไว้ละเอียดละออเป็นขั้นเป็นตอน นอกนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นกรรมฐานบริวารที่ตามหลังอานาปานสติมาทั้งสิ้นและอันนี้มีพระสูตรยืนยันเลยนะว่าใครคิดจะทำกรรมฐานข้อไหนก็ตามแม้กระทั่งอรูปฌานเนี่ย ก็ขอให้มนสิการอานาปานสตินี้ไว้ให้ดีเนี่ยไป search คำนี้เลยนะเป็น keyword นะ ว่า มนสิการอานาปานสติ ท่านตรัส ถึงทุกหมู่เหล่ากรรมฐาน ชอบมีคนมาบอกว่าเอ้ยผมน่าจะเหมาะกับกรรมฐานจริตแบบไหน ดิฉันเคยทำกรรมฐานข้อใดมาก่อนในอดีตชาติอะไรเงี้ยนะจริงๆแล้วเนี่ย มาขึ้นต้นกันด้วยโจทย์ที่มันผิด คือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านให้ขึ้นต้นด้วยอานาปานสติเสมอ ไม่ว่าจะ กล่าวถึงกรรมฐานข้อไหนยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง เรื่องของอสุภกรรมฐานซึ่งพระภิกษุมากมายนะ ไปเจริญกันแห้งๆด้วยจิตที่มันแห้งๆเนี่ยนะ รู้ อสุภกรรมฐานแล้วทนไม่ไหวรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะอยู่กับอยู่ร่วมโลกกับร่างกายนี้ต่อไปเนี่ยก็ฆ่าตัวตายหรือไม่ก็จ้างวานกันฆ่านะพระพุทธเจ้าถึงกับต้องตรัสเรียกประชุมแล้วก็บอกว่าเจริญอานาปานสติเอาความสุขให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปเจริญอสุภกรรมฐานนี่ตัวอย่างเลยนะง่ายๆเลยแล้วคุณลองไปเสิร์ชดูนะมนสิการอานาปานสติให้ดี ท่านรวมเอาทุกกรรมฐานไว้ในนั้นเลยแล้วบอกว่าจะเจริญกรรมฐานข้อไหนเนี่ยให้มาตั้งต้นที่อานาปานสตินี้แหละ นะนี่คือข้อยืนยันเพราะฉะนั้นถ้าใครไปด้อยค่าอานาปานสตินี่อย่าไปเชื่อเลยนะ ไม่ไม่ว่าจะ ท่านไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะน่าเชื่อถือระดับที่ มีคนสืบตำรากันมาเป็นร้อยๆปียังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้าไปด้อยค่าอานาปานสติไม่ถูก แน่ๆนะครับไม่ไม่ใช่ สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านประสงค์แน่ๆ คืออย่างอ่ะ ขออีกนิดนึงคือ ชอบมีคนวิตกกันว่าศาสนาพุทธในไทยเนี่ยสงสัยจะไปไม่รอดนะ แต่ไม่ค่อยมีใครถามกันนะว่า เอ่อศาสนาคือคือถามกันว่าศาสนาพุทธในไทยเนี่ยจะไปรอดหรือเปล่าเพราะเห็นพระไม่ดีเยอะแต่ไม่ค่อยจะมีใครถามกันว่าศาสนาพุทธในไทยเนี่ย ปฏิบัติอานาปานสติกันอยู่หรือเปล่า เนี่ยซึ่งเป็นคำถามที่มีความสำคัญพอๆกัน คุณไปจี้เอา ที่ไหนตำแหน่งใดของโลกก็ตามประเทศไหนอำเภอใดก็ตามนะ บอกว่าพุทธศาสนายังเจริญอยู่หรือเปล่าเนี่ยคนมักจะนึกถึงพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกันไหมยังรักษาพระวินัยกันอยู่ไหมแต่ไม่ค่อยมีใครเอะใจ ตั้งคำถามว่า ยังมีการปฏิบัติอานาปานสติ อยู่ที่ใดบ้างในโลกนี้ นะ มันสำคัญพอๆกันเลยนะเพราะว่า ถ้าใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นฆราวาสนะพระหรือว่า ชีหรือว่าเณรนะอุบาสกอุบาสิกา ที่เป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ย หาก หลงลืมไม่เข้าใจหรือกระทั่ง พากันด้อยค่า บอกว่า ทำไม่ได้หรอกไม่ถูกจริตฉันเนี่ยนะนั่น ให้คาดเดาได้ว่าที่นั่นเนี่ย ไม่ค่อยมีความรุ่งเรืองในการเจริญ สติกัน นะเพราะที่พูดอย่างนี้คือพูดออกมาจากประสบการณ์ที่อยู่ตรงนี้มาสามสิบกว่าปีเนี่ยนะ เห็นมาเยอะจริงๆว่าจะทำกรรมฐานข้อไหนก็ตาม สำนักใดที่ใดก็ตาม ถ้าหากว่าไม่ได้เจริญอานาปานสติแบบที่พระพุทธเจ้าท่านสอน จะมีเพียงแค่บางคน อาจจะตั้งต้นจากเจ้าสำนัก ที่ดีจริงเก่งจริงทำสมาธิได้จริง นะ แล้วก็ดูมี ออร่าหน้าเลื่อมใสมีคาริสมาที่ รู้ว่าเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจิตเนี่ย ถึงจริง แต่ลูกศิษย์ที่เรียนตามกันรู้ตามกัน อาจจะ ไม่ได้เท่า นะเพราะว่า คือคืออย่าไปพูดเรื่องบุญเก่าหรืออะไรที่มองไม่เห็นนะเอาตรงที่ว่าความเข้าใจหรือมุมมองในการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย มันไปได้ไม่เท่ากับ ครูบาอาจารย์หรือว่าเจ้าสำนักนะแต่ ที่ใดก็ตาม ที่สอนให้ปฏิบัติอานาปานสติแบบที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เป็นแนวทางเนี่ย ที่นั่นนะคือ สามารถคาดหวังได้ว่าเออ มีคนที่ เข้าใจมากเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะจะมากกว่า นะที่ ไปสอนแนวอื่น เพราะอะไรเพราะว่า ลมหายใจเป็นสิ่งที่มีติดตัวอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อไหร่ที่เรารู้วิธี ที่จะตั้งมุมมองเห็นลมหายใจ ได้ชัด เราจะมีอุปกรณ์ปฏิบัตินะที่จะ ช่วยให้เห็นความไม่เที่ยงในกายใจนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกัน แล้วก็ที่สำคัญนะ คือ โอกาสที่เราจะ ไม่พอใจในการปฏิบัติ มันน้อยลงคือจิตใจคนคนเนี่ยนะถ้ามันมีความชุ่มชื่นจากอะไรมันจะอยากเข้าหาสิ่งนั้นบ่อยๆมันจะมีความเต็มใจที่จะอยู่กับสิ่งนั้นนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราก่อนที่จะ มาเริ่ม เรียนรู้เกี่ยวกับ การตั้งจิตให้มั่นนะ